ใครป่วยบ่อยนะคะ ทุกคนมีอาการเหมือนเราบ้างนะคะ ต้องมาฟังเลยนะ ใครที่มีปัญหานะคะ ป่วยบ่อยๆนะคะ ปวดหัวบ่อยๆ แล้วก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เวลามีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกคนภูมิแพ้ก็จะมีอาการเกิดขึ้นนะคะ ไอจามอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็บางครั้งทานอะไรแบบที่เรากัดแรงๆเงี้ยมันก็จะมีเลือดออกตามไรฟันนะคะ นี่เลยเราก็มีปัญหาตรงนี้มากเลย ใครที่มีปัญหาตรงนี้นะคะ เราก็แนะนำเลย เพราะว่าเราจะกินในส่วนของวิตามินซีนะคะ ของแบรนด์ลิฟเนสนะคะ ตัวนี้ทานง่ายค่ะ ทานวันละ1แคปซูลหลังมื้ออาหารได้เลยนะคะ จะเช้าหรือกลางวันได้เลย ตัวนี้ก็จะช่วยเข้าไปดูแลนะคะ สุขภาพของเรานะคะ ตรงนี้ก็คือจะทานง่ายค่ะ ทานวันละ1แคปซูลหรือ2แคปซูลได้เลย เพราะว่าร่างกายเราต้องการดูดซึมไปใช้ ถ้าใครเน้นงานผิวแนะนำทานวันละ 1,000 มิลลิกรัม ใครเน้นกระตุ้นเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะ หรือว่าป้องกันการ ไม่อยากป่วยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทานได้เลยนะคะถึง 2,000 มิลลิกรัมนะคะ ตรงนี้ในส่วนผสมของตัววิตามินซีของแบรนด์ลิฟเนสก็จะมีในส่วนของ acerola cherry เป็นงานผิว แล้วก็มีในส่วนของมะขามป้อม แล้วก็วิตามินซีค่ะ มีครบจบในกระป๋องในขวดเดียวนะคะ เราปักตะกร้าให้แล้วใครสนใจกดได้เลย